ดอกแคพี่น้อง ดอกแคเกาหลีเคยกินบ่เดี๋ยวสิเอาไปผัดน้ำมันหอยกินสิเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ได้คนละกระสอบพายเซแล้วกลับบ้านแล้วบ่หนำใจบ่หนำใจเอาอีก อ่อนซ้อนเนาะ ขาวอักลากอยู่กับอ่อนซ้อนด้วยเห็นอีกเอาอีกเสียดายมัน ถ้ามันบานแล้วมันก็สิบ่แซ่บแล้ว เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วสิมีดอกแคป่าบานกำลังเต็มต้นอยู่พี่น้องมื้อนี้สิพาขึ้นเขาไปเก็บดอกแคป่า มาหาของป่า มาหาเก็บดอกแคพี่น้องแคป่านี่ก็สิมีให้กินปีละครั้งช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ถ้าเขาอยากเก็บถนอมอาหารไว้ไว้กินไว้โดนๆที่เขาก็ เอาไปลวกแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้สิแกงส้มสิเฮ็ดหยังก็ลวกไว้ซะก่อนแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้ เป็นการถนอมอาหารของประเทศนี่แหละ ปาด ใจเอาเนาะครอบอยากกินดอกแค พากันปีนเขาขึ้นมา โอ้โห โอ้ ปีนเขาขึ้นมาเก็บดอกแคพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียงเศร้า เศร้าหับหาบอยู่ ฮะใจเอาทั้งเนาะปีนเขาไปได้ก็ไปเนาะ แนวมักอะ ปั่นไปหาเห็ดได้เลยเนี่ย โอ้ยพายกระเป๋าไปหาเก็บดอกแคป่าโอ้พ่ออีกแล้วพี่น้อง พุ่นพุ่นพ่ออีกแล้วโอ้ย หลายคักต้นนี้แหงดอกอักลากอยู่ โอ้ยถึกใจหลายถึกใจหลาย มาหอดป่าดอกแคแล้วก็โอ้โหพุ่นน่ะเต็มอักลากอยู่พี่น้องเอ้ยเก็บเอา ดอกแคเกาหลี มีกลิ่นหอมพร้อมเด้ นอกจากหอมแล้วรสชาติก็อร่อยหวานได้ลวกกินกับน้ำพริก ผัดน้ำมันหอย แล้วก็ แกงส้มก็ได้เด้อแล้วแต่ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเมนูใด ไปได้ดังใจแล้วได้คนละกระสอบพายเซแล้วกลับบ้านแล้ว ปีนขึ้นมาเก็บดอกแคป่า อันนี้ตอนนี้ลงบัดนี้ไม่ต้องปีนยากเลย ตะลุดลงรถ <laughs> บรรยากาศทิวทัศน์อยู่ข้างล่าง คุณน้ำทางยังยังเสียดายยังเด็กได้อีกอยู่ <laughs> บ่พอบ่บ่หนำใจบ่หนำใจเอาอีก อ่อนซ้อนเนาะ ขาวอักลากอยู่กับอ่อนซ้อนด้วยเห็นอีกเอาอีกเสียดายมัน ถ้ามันบานแล้วมันก็สิบ่แซ่บแล้วถ้ามันบานหลายก็นี่ เอาอีกป้าเอาอีก เออ ปีหน้าเขาจะได้มาเก็บอีกบัดนี้ พอแล้วได้เต็มกระเป๋าแล้วเมนูมื้อนี้แกงส้มดอกแคป่าเด้อพี่น้อง